รางวัลแรกในช่วงที่ สาม ของเรานะครับ เป็นรางวัลละครดังแห่งปี Drama Award of the Year นะครับ ซึ่งรางวัลนี้จะมอบให้กับละครนะครับที่ได้รับความนิยมจากผู้ชมทั้งในและต่างประเทศ
ค่ะ
มีเนื้อหาเพื่อความบันเทิงสอดแทรกข้อคิดและข้อเตือนใจให้แก่ผู้ชมครับ
ค่ะ ซึ่งรางวัลละครดังแห่งปี Drama Award of the Years มีชื่อเรื่องเข้าชิงดังนี้ค่ะ หนึ่ง กระเช้าสีดา สอง แค้นรักสลับชะตา สาม พราวมุก สี่ วันทอง และ ห้า สามีชั่วคืนค่ะ
ใช่แล้วนะครับ และสำหรับรางวัลละครดังแห่งปี Drama Award of the Year นะครับ จะเป็นน้องๆนักแสดงนะครับ จากซีรีส์ My Sassy Princess นะครับ ขึ้นมาประกาศรางวัลด้วยเชิญเลยครับ
ค่ะ พวกเราตัวแทนนักแสดงจากช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ
สลับไมค์ไหมครับ
จากซีรีส์เรื่อง My Sassy Princess เจ้าหญิง สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราเป็นตัวแทนมาประกาศรางวัล Drama Award of the Year นะคะ รางวัลละครดังแห่งปีค่ะ
ได้แก่นะคะ ละครสามีชั่วคืนค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ เชิญยูโรและพิงพลอยนะคะ ขึ้นรับรางวัลเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ Drama Awards of the Year ค่ะ
ครับต้องขอขอบคุณ Kazz Magazine นะครับ แล้วก็ละครเรื่องสามีชั่วคืนนะครับ ช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วก็ค่ายมงคลดีโปรดักชั่นนะครับที่ได้รางวัลนี้นะครับ ดีใจมากๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่โหวตเข้ามา แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมละครสามีชั่วคืนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็อย่างที่ยูโรพูดนะคะ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เอ่อร่วมส่งกำลังใจให้เราได้รางวัลนี้ รางวัลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจหนึ่งค่ะที่ทำให้เรานะคะ จะตั้งใจทำงาน แล้วก็ขอบคุณยูโรด้วยนะคะ ที่เราได้ทำงานร่วมกัน ก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ
ขอบคุณครับแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะฮะกับคุณยูโรนะครับแล้วก็คุณพิงค์พลอยครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะยินดีด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เอาละครับมาถึงรางวัลต่อไปนะครับ รางวัล The Best Scene ครับโดย